เพิ่งจะปล่อยเพลงพิเศษออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังกันนะคะสำหรับสิงโตปราชญาค่ะที่ได้นำเพลงลืมไปมาร้องในเวอร์ชั่นที่สดใสแบบฉบับของสิงโต
สิงแทบ รู้สึกว่าจะเว้นช่วงการทำฟันไปเกิน 1 เดือนเลยด้วยซ้ำ
แถมยังได้ร่วมงานกับคอปเตอร์ SB Five เป็นครั้งแรกด้วย งานนี้เจ้าตัวเผยว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ปลื้มมากที่ได้ร่วมงานกันกับคอปเตอร์นะคะ ก่อนหน้านี้ก็เจอกันผ่านๆตามงาน แต่พอได้มาร่วมงานกันแล้วเนี่ยคอปเตอร์นั้นเป็นคนน่ารักมาก แล้วก็มีความสามารถค่ะ
ว่า
เป็น
อ่า
เพลง cover ครับผมของทาง
อืม
Love Is ครับผมร่วมงานกับทาง Love Is
อืมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปว่าสิงเป็นคนที่ สิงไม่ใช่นักร้องแต่ว่าตัวเองเป็นคนที่ถ้าเกิดว่า
อืม
ให้ร้องเพลงเนี่ยก็จะชอบเพลงแบบที่มีความหมายและก็เป็นเพลงที่เพลงช้าๆอะไรแบบนี้ก็บอกทาง Love Is ไปแล้วพอมันเป็นเพลงลืมไปเนี่ยมันจะมีท่อนแรป ซึ่งสิงอะ ไม่ถนัดในการแรปอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจแล้วก็ไม่ self พอสมควรที่จะให้แรปไปด้วยร้องไปด้วยเรากลัวว่าเวลาเราร้องจริงๆแล้วมันจะไม่ทัน
อืม
เราก็เลย ขอไปทางคอปเตอร์ครับผม
อืม
น้องคอปเตอร์ว่าเอ้ยมาแรปให้หน่อย
กับการร่วมงานกับคอปเตอร์เป็นยังไงบ้างคะ
น้องน่ารักมากก็คือนี่จริงๆแล้วอ่ะเคยเจอคอปเตอร์ในงานอื่นๆหลายงานแล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นการเจอกันแบบว่าไม่ได้พูดคุยทักทายกันอะไรขนาดนั้นแต่ว่างานนี้เป็นงานแรกที่ได้พูดคุยกับคอปเตอร์ตรงๆก็เฮ้ยน่ารักมากแล้วน้องเป็นคนมีความสามารถมากแรปได้เต้นได้แต่งเพลงได้อะไรแบบนี้ครับความสามารถแบบเพียบพร้อมมากก็ดูแค่ใน Twitter ครับผมเพราะว่ายังไม่ได้เช็คอะไรมากมาย ก็แอบเขินอยู่เหมือนกัน
อืม <laughs> ทำไมอ่ะทำไมแบบ
ไม่รู้ว่าเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ผมไม่ค่อยได้ ไม่ได้ร้องเพลงนานมั้งครับผมแล้วก็กลับมาร้อง cover ของอีกเลยเพลงลืมไป
อืม
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ